สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องการยกระดับจิตวิญญาณยกระดับจิตใจของเราด้วยธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแบบง่ายๆที่เราสามารถหยิบขึ้นมาใช้ได้ขอขอบคุณทุกๆท่านครับที่กรุณาติดตามกันมาโดยตลอดขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก การรับชม ครับก็ จากท่านแรกจนถึงวันนี้ก็ท่านที่ หนึ่งพัน เศษ ครับ ผมก็ทำไปแบบเรื่อยๆไม่รีบร้อนอะไรนะครับไม่รีบร้อนอะไรเพราะสิ่งที่ผมโฟกัสก็คือได้ทำในสิ่งที่ผมชอบ ได้ทำในสิ่งที่เป็นตัวตนของผมเองจริงๆผมไม่ได้มุ่งหวังไปโฟกัสในผลประโยชน์หรืออะไรแต่หากมันจะมีผลประโยชน์ย้อนกลับมาผมก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ ที่ดีนะครับเพราะว่าเราจะได้นำสิ่งที่ตอบแทนกลับมาเนี้ยมาต่อยอดนำมาใช้ประโยชน์ในการทำคลิป ใหม่ๆต่อไปอีกหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในภาคหน้าว่าจะเป็นแนวไหนแบบไหนแต่ก็ยังคงยึดหลักคอนเซปต์ การยกระดับจิตใจแบบนี้แหละครับเพราะว่าการยกระดับจิตใจของเราเองเนี่ยมันเกิดประโยชน์มากครับทั้งด้านทางโลก ทั้งด้านจิตวิญญาณเพราะว่าผมมองเห็นในส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองเห็นว่าคนเราที่เกิดมาเนี่ย คนนะครับที่เกิดมาเนี่ยมีหน้าที่สองอย่างอย่างแรกก็คือ ต้องทำหน้าที่ทางโลก อย่างที่สองก็คือการต้องทำหน้าที่ทางด้านจิตวิญญาณเพราะว่าด้านจิตวิญญาณเนี่ยมันจะนำเราไปสู่ภพภูมิ ที่มีความสุข หากเราไม่พัฒนาจิตวิญญาณหรือไม่นำหลักธรรมเข้ามาไว้ในดวงจิตวิญญาณกับชีวิตของเราเลยตายไปย่อมไปเสวยทุกข์บางทีก็ยังไม่สามารถไปภพภูมิความสุข ที่เราต้องการไปได้กลายมาเป็นต้องรอภพภูมิที่จะไปเกิดระหว่างรอนั้นมันมีแต่ความทุกข์หรือเป็นที่รู้จักกันว่าสัมภเวสีอันนี้เราต้องค่อยๆฝึกนะครับวิธีการมันก็มีอยู่มากมายจุดประสงค์ ก็ตามที่พระพุทธเจ้าต้องการคือให้ใจเราเป็นสุขสุขเบื้องต้นสุขในท่ามกลางและสุขในขั้นสุดท้ายก็คือการ เข้าสู่แดนพระนิพพานการจะเข้าสู่แดนพระนิพพานได้นะครับจิตมันก็ต้อง วางกิเลสออกไปแล้วก่อนที่มันจะวางมันก็ต้องค่อยๆลด กิเลส ลด ความชั่วต่างๆ ออกไป คนที่มีความดีนะครับคนที่มีจิตใจที่ อยากทำแต่ความดีคิดในสิ่งที่ดีพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์ใจที่เขามีความเบาสบาย คนที่คิดคิดไม่ดีคิดชั่วหรือกระทำในสิ่งที่ชั่วช้าทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้มันเป็นอารมณ์หนักนะครับกินเหล้าเมายา ให้ร้ายป้ายสี คนร้ายสัตว์นี่เป็นอารมณ์หนักเป็นอารมณ์ของ อบายภูมิสัตว์นรกแต่บางคนเขาก็ทำได้แบบหน้าตาเฉยทำได้แบบสบายๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้นี่ก็คือวิสัยเดิมที่เขา เขาเคยปฏิบัติมา ในอดีตชาติเป็นแบบไหนชาตินี้ก็เป็นแบบนั้นมันไม่ทิ้งวิสัยเดิม แต่อย่างพวกเราที่เข้ามาชมเนี่ยทุกท่านเนี่ยเป็นคนที่มีกำลังใจที่ดีมากหลายท่านเข้มข้นจนถึงขั้นปรมัตถบารมีอันนี้ผมเดานะครับหลายๆท่านเข้มข้นถึงขนาดนั้นหลายๆท่านเนี่ยจริยาปฏิบัติของท่านเนี่ย แทบจะอนาคามีอันนี้ผมเดาอีกนะครับผมก็บอกกันตรงๆผมไม่ใช่เป็นผู้วิเศษอะไรก็ดูจากจริยาปฏิบัติได้และตรรกะทางโลกต่างๆนะในความเป็นไปได้ครับผมก็ขออนุโมทนาจิตกับทุกท่านนะครับ หลายๆท่านนะครับก็มีความรักความเมตตาอยู่ในหัวใจอยู่แล้ว นะฮะความรักความเมตตาเนี่ยสำคัญมากเพราะว่ามันก่อเกิดจากหัวใจเราเลยอันดับแรกส่วนศีลนี่เราต้องมีนะครับเราต้องมีอยู่แล้วศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ศีลแต่ละข้อหากขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ใช้ไม่ได้แล้ว ถือว่ามีความบกพร่องเพราะศีลเนี่ยมันบังคับกาย ศีลบังคับกายแต่ธรรมเนี่ยบังคับจิตใจให้จิตใจมันน้อมตาม ใช่ไหมครับอย่างความรักความเมตตาเนี่ยพรหมวิหารมันเป็นข้อธรรม มันมาจากหัวใจข้างในเลย ถ้ามีความรักความสงสารมีความเมตตาแล้วเนี่ยศีลเนี่ยเราไม่ต้องไปจำเลยว่ามีอะไรยังได้เลยมันแน่นอนที่สุดมันย่อมไม่ไปทำร้ายเขามันย่อมไม่ไปแย่งทรัพย์สินลักขโมยเขามันย่อมที่จะไม่ไปกินเหล้าเมายาเสพยาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็นั่นคือการบังคับกายแต่ถ้า ความรักความเมตตาเนี่ยมันมาจากในใจ มันเกิดขึ้นจากในใจแล้วถ้าเกิดขึ้นกับผู้ใดผู้นั้น ตายไปก็มีโอกาสที่จะไปเป็นพรหมนะฮะหากกำลังใจยังไม่ถึงพระนิพพาน อย่างเช่น คนที่เลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขอะไรก็แล้วแต่คนที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเจอเลี้ยงสุนัขเนี่ยเขามีความรักจริงๆเขาไม่ได้เลี้ยงตามแฟชั่น เลี้ยงด้วยความรักไม่ได้เอาไม่ได้เอาเขามากักขังทรมานถ้าเอาเขามากักขังทรมานเนี่ย มันก็รู้สึกว่ามันจะเป็นบาปนะครับมันจะบั่นทอนกำลังบุญของเราแต่พอบอกอย่างนี้ปั๊บเอาเขาไปปล่อยอย่างนี้ก็ยิ่งบาปใหญ่นรกแน่นอนนะครับเราต้องดูแลเขาให้ได้ให้เขามีความสุข เราอย่าคิดว่าเราบังคับเขาแล้วเนี่ยเฮ้ยเขามีความสุขเขาปลอดภัยแต่มันเป็นการบังคับหรือทรมานเขาถึงเวลาขับถ่ายเขาก็ยังไม่ได้ขับถ่ายยังไม่ถึงเวลาอะไรต่ออะไรวุ่นวายไปหมดอันนี้กลายเป็นบาป กลายเป็นความชั่วเพราะมันทุกข์ทรมานเขาแต่ใจเราเข้าใจเองว่าเขามีความสุขเขาอยู่กับเราเขามีความสุขต้องให้ความสุขจริงๆให้อยู่ในพื้นฐานของธรรมชาติของเขาแล้วใจเราเนี่ย มีความรักเขาจริงๆอย่างเช่น เราจะเดินทางไปไหนมาไหนก็แล้วแต่สมมุติเราเอาเขาไว้อยู่บ้าน ใจเราก็นึกเป็นห่วงเขา สงสารเขากลัวเขาจะอดน้ำอดข้าวกลัวเขาจะคิดถึงเรา ต่างๆเหล่านี้เพราะว่าความผูกพันตรงเนี้ยมันเกิดความรักความเมตตาขึ้นโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัว นะฮะพวกนี้ตายไปก็ไปเป็นพรหม หมายถึงคนที่เกิดอารมณ์ความรักความเมตตาตรงนี้นะครับมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ถ้ามันมีความรักด้วยใช่มีความสงสารด้วยใช่แต่มันเกิดความวิตกความทุกข์ เข้ามาปนอันนี้ไม่ได้นะครับถ้ามีความทุกข์วิตกกังวลเข้ามาปนด้วยเมื่อใดแล้วก็อันนี้ถ้าหากตายตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไปแดน ทุกขติก็ได้ ภูมิที่ไม่มีความสุขเพราะใจมันเป็นทุกข์อย่างที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบอกไว้ว่าจิตเต อสังกิริเถสุขติปาติกังขาเมื่อจิตไม่เศร้าหมองตายไปก็มีแดนสุคติเป็นที่ไป จิตเตสังกิริเถทุกขติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองตายไปก็มีแดนทุกขติภูมิเป็นที่ไป เราก็เอา หลักของพระพุทธเจ้ามันเป็นตัววัดนะครับทั้งข้อศีลข้อธรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับเราอยู่บนโลกใบนี้เราก็พยายามสร้างความรักความเมตตาให้มันเกิดขึ้นกับหัวใจของเราสังเกตได้เราจะพัฒนาด้านความรักความเมตตามาให้เราดูว่าอย่างศัตรูของเราเนี่ยที่เราเขาไม่ชอบเราแล้วเรารู้สึกไม่ชอบเขาแต่เช้ามาเรารู้สึกว่าเราแผ่เมตตา ให้เขาไหมถ้าเรารู้สึกว่าเราแผ่เมตตาให้ รู้สึกว่าใจมันเริ่มโกรธน้อยละ อะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันก็ถือว่า ความความหยาบในจิตของเราเนี่ยมันเริ่มลดเริ่มมีความรักความเมตตาเข้ามาแทรกละกำลังใจท่าน คือพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแต่เมื่อใดที่ไม่รู้สึกโกรธเลย รู้สึกสบายมากอันนี้ผมขออนุโมทนาครับแสดงว่าอารมณ์ด้านนี้ท่านวางได้และค่อยๆเป็นค่อยๆไปขยายจากหนึ่งคนเป็นสองคนสามคนมันจะเกิดขึ้นเองครับเราจะปฏิบัติธรรมะขั้นขั้นสูงแค่ไหนก็แล้วแต่ชั้นแค่ไหนก็แล้วแต่ เราต้องมีเมตตาสงสารเป็นพื้นฐานนะครับพรหมวิหารสี่นั่นแหละ ลองไป ค่อยๆอ่านทำความเข้าใจและน้อมนำความรู้สึกของจิต ให้เข้าไปบังเกิดกับ ข้อธรรมเหล่านี้แล้วเราจะมีความสุขตั้งแต่ วันที่เราทำได้จนตราบเข้าสู่พระนิพพาน ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาเข้ามารับชมรับฟังจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอยากทราบเรื่องอะไรอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็แนะนำลองแนะนำกันเข้ามาได้นะครับอะไรที่ผมทำได้ผมก็จะทำตามโอกาสตามกำลังที่ผมทำได้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความรักความสงสารจริงใจต่อกัน ค่อยๆทำจากน้อย นะฮะ ให้มันขยายวงออกไปเรื่อยๆขออนุโมทนาครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ